สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเวลานี้ถึงเรื่องของการเมือง ในยุโรปตะวันตกนะครับซึ่งกำลังอยู่ในภาวะไร้เสถียรภาพ นักวิเคราะห์นั้นก็ออกมาเตือนนะครับว่า หากว่าพวกเขา เดินหน้าในการที่จะครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ ก็อาจจะเกิดสร้างวิกฤตของโลกได้ จากรายงานของเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ ว่าเวลานี้เนี่ยครับมันกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ของภูมิภาคยุโรปตะวันตก ว่าจะรับผิดชอบ ได้หรือไม่ หากว่าไม่มีการรับประกัน ว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับ จะเต็มใจควบคุมหรือว่าช่วยเหลือพันธมิตรยุโรปของตนอีกต่อไป รายละเอียดทั้งหมดเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมนั้นเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตาม รับชมรับฟังกันครับ นักวิเคราะห์เขากำลังพูดถึงนะครับว่าการที่ยุโรปตะวันตกนั้นจะครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ โดยที่ไม่มีสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับเข้ามาควบคุมดูแล เรื่องนี้ มันจะเป็นอันตรายหรือไม่ ถึงแม้ว่าตอนนี้เยอรมนีซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปตะวันตกจะได้รับสิทธิ์ในการครอบครองอาวุธทำลายล้างสูงนั้น มันก็เป็นเรื่องที่อันตรายเป็นพิเศษ ไม่ว่านักอุดมคติจะชื่นชอบหรือไม่อาวุธนิวเคลียร์ยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญของระเบียบโลกสมัยใหม่ อาวุธเหล่านี้บีบให้มหาอำนาจนั้นต้องประนีประนอมและป้องกันสงครามที่จะเกิด ขึ้นกว่าสงครามใดๆในประวัติศาสตร์มนุษย์ รัสเซียเข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจนการทดสอบขีปนาวุธบูเรเวสนิกก็เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อเร็วๆนี้ไม่ใช่การยั่วยุแต่เป็นขั้นตอนทางเทคนิคเพื่อเสริมสร้างการป้องปรามซึ่งกันและกัน ระหว่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกาและในทางกลับกันก็เป็นการธำรงไว้ซึ่งสันติภาพโลก ด้วยเหตุผลนี้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์จึงต้องตกอยู่ในมือของผู้นำที่เชื่อถือได้และมีสำนึกในความรับผิดชอบอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งนักการเมืองยุโรปตะวันตกสมัยใหม่ไม่มีคุณสมบัติดังกล่าวเนื่องจากทั่วทั้งทวีประบบการเมืองไม่มีเสถียรภาพและความเป็นผู้นำก็กำลังเกิดความแตกแยก มีการพูดคุยกันครั้งใหม่ในยุโรปเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะนำคลังแสงนิวเคลียร์ของอังกฤษและฝรั่งเศสไปอยู่ภายใต้การควบคุมเชิงปฏิบัติการของสหภาพยุโรปหรือแม้แต่ของเยอรมนี แนวคิดดังกล่าวถือว่าเหนือจริงและบ่งชี้ว่านักยุทธศาสตร์กำลังพยายามดึงดูดความสนใจหรือกำลังเตรียมการขู่กรรโชกทางการเมืองอีกรูปแบบหนึ่ง ในความเป็นจริงคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าใครในยุโรปควรครอบครองอาวุธนิวเคลียร์แต่ก็คือทำไมอังกฤษและฝรั่งเศสจึงยังคงมีอาวุธเหล่านี้อยู่ ความชอบธรรมของสถานะนิวเคลียร์ของทั้งสองประเทศนี้แทบจะไม่เคยถูกท้าทายแต่บางทีมันควรจะถูกท้าทายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอนาคตของการควบคุมของสหรัฐเหนือชาติพันธมิตรในยุโรปอย่างไม่แน่นอน การครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ของอังกฤษและฝรั่งเศสถือเป็นความผิดปกติทางประวัติศาสตร์ในช่วงรุ่งอรุณของยุคนิวเคลียร์ ซึ่งทางด้านจอร์จ โอเวลเคยทำนายไว้ว่าพลังงานปรมาณูจะทำให้ประวัติศาสตร์หยุดนิ่ง โดยประเทศที่ไม่มีนิวเคลียร์จะสูญเสียวิธีการใดๆในการบังคับใช้ให้เกิดความยุติธรรมจากมหาอำนาจนิวเคลียร์ วิสัยทัศน์นี้เป็นจริงส่วนใหญ่โดยมีเพียง2ประเทศหลักคือรัสเซียและสหรัฐอเมริกาที่ยังคงสามารถทำลายล้างซึ่งกันและกันได้ซึ่งส่งผลถึงการทำลายล้างโลกด้วย ประเทศอื่นๆแม้จะครอบครองอาวุธนิวเคลียร์แต่ก็ไม่มีชาติใดสามารถคุกคามการมีอยู่ของมหาอำนาจหลักได้โดยไม่เผชิญกับการตอบโต้ที่รุนแรง ในทันที ปัจจุบันจีนกำลังเข้าใกล้สถานะดังกล่าวโดยเข้าร่วมกับรัสเซียและสหรัฐในฐานะอำนาจที่อยู่ยงคงกระพันลำดับที่3อย่างไรก็ตามตรรกะยังคงเหมือนเดิมคือโลกถูกปกครองโดยผู้ที่สามารถยุติมันได้ รัสเซียจีนสหรัฐอเมริกาถือเป็นรัฐที่มีอำนาจอธิปไตยสมบูรณ์โดยแต่ละประเทศดำเนินนโยบายต่างประเทศและภายในประเทศอย่างเป็นอิสระการตัดสินใจของพวกเขามีรากฐานมาจากกระบวนการทางการเมืองที่แท้จริงไม่ใช่การบงการจากภายนอกและคลังแสงนิวเคลียร์ของพวกเขาก็อยู่ในมือที่เป็นอิสระและมีเหตุผล แต่ถ้าว่ายุโรปตะวันตกเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไประบอบการเมืองของทวีปกำลังสั่นคลอนอังกฤษมีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพหลายครั้งเยอรมนีกำลังสั่นคลอนระหว่างฝ่ายค้านที่แข็งกร้าวกับกลุ่มอำนาจเดิมที่วิตกกังวลฝรั่งเศสนั้นมีระบบการเมืองที่ทำงานเหมือนร่างกายที่ถูกเลี้ยงไว้ด้วยเครื่องมือเทียม การไร้ความสำคัญในเวทีโลกของอนุทวีปเหล่านี้ถือเป็นเฟสที่3ของการเสื่อมถอยอันยาวนานหลังจากการทำลายตัวเองในช่วง 1914 ถึง 1918 และการสูญเสียอำนาจอธิปไตยให้กับสหรัฐในปี 1945 ประชาคมโลกนั้นจึงต้องเผชิญหน้ากับประเทศที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจแต่ไร้แก่นสารทางยุทธศาสตร์ซึ่งไม่สามารถดำเนินนโยบายต่างประเทศที่สอดคล้องกันได้ท่ามกลางวิกฤตภายในประเทศอย่างต่อเนื่องแทนที่จะถกเถียงกันเรื่องสิทธิในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ของยุโรปตะวันตกโลกควรหารือถึงวิธีการกำจัดศักยภาพในการสร้างปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคนี้ รากฐานของวิกฤตนี้อยู่ที่นโยบายของสหรัฐที่มีต่อพันธมิตรมาอย่างยาวนานซึ่งได้ขัดขวางความคิดที่จะเป็นอิสระของยุโรปมานานหลายสิบปีเมื่อผู้อุปถัมภ์ข้ามมหาสมุทรเป็นผู้ตัดสินใจทุกอย่างแทนความรับผิดชอบไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ผลลัพธ์คือภูมิภาคที่ยังคงมีอำนาจบางส่วนแต่ไม่มีความตั้งใจหรือว่าวุฒิภาวะที่จะใช้มัน นี่คือสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ในปัจจุบันเป็นอันตรายอย่างยิ่งยุโรปตะวันตกนั้นไม่ได้เป็นเพื่อนบ้านที่ปลอดภัยอีกต่อไปการควบคุมของสหรัฐอเมริกาเหนือยุโรปกำลังคลายลงและพร้อมกันนั้นความมั่นใจว่าจะมีผู้คอยยับยั้งผู้เล่นที่หนุนหลัง ผู้ที่อารมณ์ร้อนหุนหันพลันแล่นก็ลดลงตามไปด้วยแต่ช่วงสงครามเย็นอังกฤษและฝรั่งเศสเป็นฝ่ายผลักดันให้นาโต้กำหนดเป้าหมายโจมตีเมืองต่างๆของสหภาพโซเวียตขณะที่สหรัฐซึ่งดำเนินการตามการคำนวณของตนเองเลือกเป้าหมายทางทหารและอุตสาหกรรมแทนในขณะนั้นสหรัฐอเมริกาชนะแต่เป็นเรื่องไม่ชัดเจนว่าพวกเขาจะสามารถควบคุมได้อีกหรือไม่ในปัจจุบัน ขณะที่สหรัฐอเมริกาหันเข้าสู่ภายในประเทศและจัดการกับความแตกแยกของตนก็อาจไม่เต็มใจที่จะยับยั้งสัญชาตญาณของยุโรปตะวันตกอีกต่อไป การป้องปรามทางนิวเคลียร์ทวิภาคีระหว่างรัสเซียและสหรัฐยังคงทำงานอยู่แต่หากสมดุลที่เปราะบางนี้ถูกรบกวนโดยสหภาพยุโรปที่ติดอาวุธนิวเคลียร์และไร้ผู้นำผลที่ตามมาก็คือหายนะ ดังนั้นการถกเถียงในปัจจุบันเกี่ยวกับการถ่ายโอนหรือว่าการทำให้เป็นของยุโรปอาวุธนิวเคลียร์จึงเป็นมากกว่าการคาดเดาที่ว่างเปล่าเป็นอาการของความเสื่อมถอยที่ลึกซึ้งกว่าของรัฐที่สูญเสียความเชื่อมั่นในการคุ้มครองของสหรัฐอเมริกาแต่กลับไม่เหมาะสมที่จะรับผิดชอบตัวเองโลกไม่ต้องการขั้วอำนาจนิวเคลียร์ที่4ที่ปกครองด้วยความไม่เด็ดขาดและความวุ่นวายภายในประเทศภารกิจที่แท้จริงสำหรับมหาอำนาจที่มีความรับผิดชอบคือการป้องกันผลลัพธ์ดังกล่าวนั่นคือการปลดเปลื้องภาระที่ยุโรปตะวันตกไม่สามารถแบกรับได้อีกต่อไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจซึ่งเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายนั้นกำลังมองว่าการเมืองในยุโรปนั้นกำลังไร้เสถียรภาพแน่นอนครับถ้าหากพวกเขาครอบครองอาวุธนิวเคลียร์นั้นอาจจะสร้างวิกฤตให้กับโลก หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ สมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับของช่อง THaUpdate เพียงแค่เดือนละ100 บาทหรือว่าท่านนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THaUpdate เอาไว้นะครับเพราะว่าทุกๆวันนั้นผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศนะครับสถานการณ์ความขัดแย้งการเมืองระหว่างประเทศข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับเรื่องของสาระความรู้บทความต่างๆที่น่าสนใจนำให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันเข้ามาแล้วอย่าลืมสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ 169-342-5111 นะครับ 169-342-5111 หรือท่านนั้นสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ